สวัสดีครับอยู่กับต่อแต้มน้ำซิ่งนะครับ เจ้าขุนทองจะเดินทางไปไหนครับนี่ ล้างบ่หรือไปไหน ไปใส่ไอ้ ไปใส่
เปลี่ยนขับรถไหมครับผม
<laughs> เออ ไปไหนอ่ะ เอามาทำบ่อ๋อสงสัยเอามาให้ช่างเก่งเช็คอะไรให้นะครับ ก็ไม่รู้กันว่าจะเช็คอะไรครับนี่แล้วนะ <laughs> อ๋อ คู่แข่งคู่แข่ง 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 อู้ยกเร็วเหรอ เอกเอกเอก เอก โอ้ เดินหน้าเดินหน้า พอยก เบาเด้อ อ๋อสุดแล้ว อู้ยกดำก็เร็วเนาะ สุดไหนพอแล้วมั้ง
คนละบอก
โอ้ ตายหลายคนเนี่ย
เหมือนโลก เสียมันเหมือนเหมือนโลก
ทำอะไรอ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ทำอะไรครับพี่เก่ง อันนี้ทำอะไรครับ
เอามันทำอะไรไหน
เนี่ย
ไม่รู้เลย
ปั๊มคัดลากครับ เป็นปั๊มคัดลาก
ด้วย
ใช่ครับ
เนี่ย thank you อ่ะ ดูอ่ะ thank you อ่ะโทรมาสั่งลูกน้องให้เอา
เขาเขามาให้เอาเข้ามา ซื้ออะไรมา
อ๋อ
<laughs> โอ้
โทรมา
นี่ครับก็
โทรมาสั่งเลยพี่
อ๋อจะเปลี่ยนปั๊มคานล่างนึกว่าจะออกไปไหน
เป็นมันรั่วเหรอ
รั่วรั่วมาไปนนท์อ่ะ
<coughs>
นี่ไงนี่
ไหน
ยัน เนี่ย มันยันมันรั่วในอ่ะ
อืม
มีของมันเปลี่ยนมาแล้ว
อืมมันรั่ว
ผมเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งรุ่นอ่ะตอน
ถ้า
ไอ้รถนี้
ถ้า
ที่เปลี่ยน
มันแยกกี่สี
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนลูกยางครับปั๊มคานล่าง
เก็บสีป่ะ
ต้องเก็บเก็บสีป่ะ
หรือสิบสอง
สีเก็บเลย
ไม่ใช่บอยไม่ใช่มันยัน
อืม
ยันเลย ก็มันสุดแล้วเนี่ย
เอ้าไม่ได้รั่ว
อืมอืม
อันนี้ต่อน้ำอยู่ไหนนี่
ปรับน็อตเข้าไปดิใช่ใหญ่
ป้าใหญ่ดิ
ใช่ใหญ่
ไม่ใส่กระบอกนี่แหละ
อันนี้ก็มันสี่ตันอ้วนไง
ปกติค่าใหญ่ใส่สามมิตรเด็ก
ใช่นี่มันสาม ก็เนี่ยสามเมตร
เออใช่
สามเมตร
สามเมตรแต่เป็นแต่สี่สี่สี่ตันครึ่งไอ้กระบอกใหญ่
แค่อันยาวปกติแกใส่อันยาวเนาะ
เนี่ยโลโก้เริ่ม
อันนี้มันสี่ตันอ้วน เนี่ยสี่ตันอ้วนเลย
ใหญ่
โอ้ย ดูต่อเอา ต่อได้เนียนอยู่ <laughs>
มันต้องใส่ข้ออ่อน มันต้องใส่ข้ออ่อน เอาใส่ไว้เคยใส่มาพอแรงมา
ตัดไปก็เหลือแต่ตรงนู้นอ่ะตรงนี้หายไปหมด รวงครับกรุบกรุบกรุบ
บรรยากาศฝนตกครับเนี่ย ฝนตกอย่างแรง โอ้ดูรอยอื่น
รถเข้าอู่ครับผม
อันนั้นรอยอื่นวางอะไร
ครับเอาเลยครับ
เอาเลย
เอาเลยครับทีมงานช่าง
โอ้
เอาเลยครับช่างแต้มครับผม
เดี๋ยวให้ช่างเก่งแล้วดีแล้ว
มันถอดยาก
ไม่ยากหรอก
ถอดยากอะไร
มันอยู่ข้างนอกไหม
อยู่ข้างบนเด้อ
มึงบนเหรอ
ข้างบนเลย
อยู่ข้างบนตรงนั้นอ่ะ
เออ
แป๊บเดียวอ่ะ
แป๊บเดียวเอง
พี่เนาะ
โอ้ เด็ดเลยนะครับ ดีนะครับยังมีร่มนะ
เนาะโอ้ถ้ายังไม่ได้ทำราคานี่จบเลย
รั่ว
ต้อง
ฮะ
ต้องหาที่จอด
ถ้ายังไม่ทำราคานี่รั่วเต็มเลย
เออต้องหาที่จอดเรา
อยู่ไม่ได้หรอกรั่วเต็มเลย
อันนี้เขาเรียกว่าคุณฟักทองนะ
<laughs> มั่ว
รถกระนุย
ไม่ใช่เรื่องนี้อะไรนะ ใช่ทมๆ
กระนุยทมกระนุยทมทมบอก
<laughs> นี่ครับ
เบลอ
น้ำมันเยอะไหม โอ้โห
เต็มอ่ะ
มันเยอะเนี่ย
เต็มอ่ะเปิดดูเมื่อวานแล้ว
น้ำมันเยอะ
มั่ว
เรา
เปลี่ยนปั๊มคันล่าง โอ้เปลี่ยนไม่ยากหรอก นอนใต้ล่างง่ายกว่าอีก
ไหน ไปนอนอะไรใต้ล่าง ก็นี่นี่มัน
อ๋อ อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนหม้อลมข้างหลังอะ
นี่ไง ก็ป้อมคลาสเตอร์
ไม่เปลี่ยนทั้งชุดนี้เลยนะ
ก็นั่นแหละ
อ๋อผมนึกว่าอ๋อเออผมเข้าใจว่าไอ้ตรงที่ตั้งมันรั่ว ลูกยางเออเนี่ยไม่ใช่ยางปั๊มคลัตช์ไม่ใช่ครับเปลี่ยนหม้อลมนะครับ เปลี่ยนชุดนี้เลยเสียวุฒิกำลังเสื้อไหลมาหรือเปล่า
เอาแล้วพวกนี้ก็ไปแกะออกวะ เขากลัวมันเก่าป่ะ
เฮ้ยมันตั้งเอาก็ได้ละมั้ง
ลองดูไหมล่ะ
เออมันยันอ่ะ
ลอง ลองตั้งดูก่อนพี่ ตั้งดูก่อน
มันยันเพราะว่าคลัตช์มันจะหมดหรือเปล่า
มีส่วน
เออ
ถ้ามันเลียวไม่มากมันจะมันจะหมดอ่ะ
ใช่
ตอนนั้นออกตัวมันลื่นอยู่นะ
อืม
ตอนออกตัวอย่างนั้นนะ
เลีย ถ้าถ้าตั้งแล้วมัน
ลื่นเลย
มันต้องแกะฝา บอยถ้าแกะฝาหลังดูเลยถ้ามีขี้ผงเยอะก็แสดงมันจะหมดแล้ว
ฝาบนน่ะพี่
เออฝาดำ
เนี่ย
ลงใช่ป่ะ
ว่าเอาอะไรมายัน
ใช่ครับเนี่ยฟ้าเลย
ไม่รู้อ่ะ เอาอะไรมาค้ำหน่อยวะ
เออ
คำดำไปอันตราย
เอาค้ำไปเลย
เฮ้อ
พี่ค้ำไปแล้ว
พี่เอาเอาเอาหัวเข้าไปค้ำอย่างนี้ได้ไหม
พี่ พี่เครดิตดีเดี๋ยวพี่ค้ำให้
รู้เลยอยู่
เครดิตพี่ดีพี่ค้ำได้ตลอดไม่เป็นไรหรอก อย่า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 ชิ่งแล้วกัน อย่าใช้ได้
ไม่สนิทบิดหมดถ้าไม่สลดบิดอีก ไปได้โตถ่ายได้โต ถือกล้องพร้อมกันเลยผมไม่เห็นนะพี่ถือ
ซื้อตั้งนานแล้ว
เออ
วิ่ง เอฟซีเดินไปหา
เออ กี่นาทีละ
ไปอะไร
เกิน แล้วไหนเล่าอ่ะ
โอ้อะไรเนี่ย
เรื่อง
โอ้
เรื่องอะไร
แค่ถามว่าเรื่องอะไร
เล่าไหม
ยี่กระดับได้ตั้งตั้งติดมาข้างได้เนาะ เงลีตุ้ย ดูดูเสียบอยคำครับ
เดี๋ยวมันตกมามันก็ทำเอง นั่นแหละ แบบนั้นแหละ มามามาเตือนสั่งน้ำมันตัวเอง
เตือนคืออะไร
ยาก
นี่ครับ ทำข้างเดียวใช่ไหม ทำข้างเดียว โอ้โหเพิ่งเห็นตัวนี้ มันก็ดีครับนี่กันกันดินติดข้างครับมัน <laughs> ทำไมอย่างงี้ เท่าแก่ไปลองรถแล้วเท่าแก่ เนี่ยแกแกมาพ่นตรงเนี้ย ให้มันออกสีแบบเนี้ยแล้วมันดูไปเหมือนมันสะท้อนเป็นสีรุ้งเนาะแต่ว่าพ่นพ่นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเนาะ เหมือนกับเอฟเฟกต์อย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยดูเขาทำอะทำให้มันอื่นเรียกว่าเป็นอะไรวะเป็นมิติทำให้เป็นมิติอ๋อ ไอเนี่ยสีม่วงเนี่ย สีรุ้งเนี่ยสีเหมือนเอฟเฟกต์อะเวลามองผ่านปุ๊บเอ้า เอฟเฟกต์เหรอวะกับสีไม่ใช่ครับ สีมันสวยดี ดูเลย เรียบร้อยครับก็เปลี่ยนลูกยางปั๊มคลัตช์เอ้ยเดี๋ยวลองช่างเก่งว่าเดี๋ยวให้ช่างเก่งมาเดี๋ยวแกจะลองตั้งคลัตช์ดูก่อนครับ พี่แกะฝาดำออกดู แล้วมือ
ทำเองไหม
เอามือนี่ดู
เกียร์เกียร์ดู
อืมนั่นแหละฝาดำเนี่ยเบอร์สิบตัวที <laughs> ไม่เป็น <laughs> เออเนาะ โอเคมาน้องสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ เท่าได้ตัว